อยู่ชั้น2ขึ้นมาดิรออยู่
ผมจะมั่นใจได้ไงว่าพี่เป็นเจ้าของโทรศัพท์ตัวจริง
เอาโทรศัพท์ร้านไปเดี๋ยวพี่มานะ
พี่ครับเงินผมไม่เอาแล้วก็ได้
มึงอยากได้ ก็ตามไปเอาเอง
พี่ตี ผมหาโทรศัพท์ไม่เจออะไม่รู้ว่าไปไว้ที่ไหนผมขอยืมโทรศัพท์พี่โทรหาโทรศัพท์ผมหน่อย
เอาโทรศัพท์ร้านไปเดี๋ยวพี่มานะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ ผมถึงหน้าร้านโอริกามิแล้วนะครับ
อยู่ชั้น2ขึ้นมาดิรออยู่
น้อง พี่จูเนียร์ใช่ไหมครับ
ใช่เอาโทรศัพท์มาได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนครับ ผมจะมั่นใจได้ไงว่าพี่เป็นเจ้าของโทรศัพท์ตัวจริง
อ้าว นี่น้องหาเรื่องพี่เหรอ
เปล่านะครับผมแค่ต้องการยืนยันเฉยๆถ้าพี่บอกรหัสผ่านผมถูกเดี๋ยวผมจะคืนให้
เลข96ตัว
โอเคครับผมคืนให้พี่
แล้วยังยืนอยู่ทำไมไปได้แล้ว
แล้วค่ารถผมนะครับ
ค่ารถอะไร กูบอกตอนไหนจะให้ค่ารถมึง ไหนว่าหลักฐาน ไปไปไปได้แล้วกูจะทำงาน ไม่เข้าท่าจริงๆเสียเวลา
ก็เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอครับผมมาส่งโทรศัพท์ให้พี่พี่จะออกค่ารถให้ผม อีกอย่างผมขับมอเตอร์ไซค์มาตั้งไกลเสียทั้งลูกค้าเสียทั้งเวลา ช่วยเห็นใจผมหน่อยนะครับ
<laughs> มันเป็นปัญหาของมึงไม่ใช่ปัญหาของกู มึงเก็บโทรศัพท์ได้ก็ต้องเอามาคืนกูก็ถูกอะนี่ ไปออกจากร้านกูไปได้แล้วก่อนที่พี่กูจะมา
เกิดอะไรขึ้น ได้ยินเสียงตั้งแต่ชั้นหนึ่ง
พี่ครับเงินผมไม่เอาแล้วก็ได้
เดี๋ยวก่อน จะรีบไปไหน
หายไปไหนวะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล ผมจูเนียร์เป็นเจ้าของโทรศัพท์นะครับ ไม่ทราบว่าผมลืมโทรศัพท์ไว้ที่ไหนแล้วครับ รบกวนนำมาคืนผมหน่อยได้ไหม
อ๋อ พี่ลืมไว้ตรงร้านหม่าล่าช่วนๆสาขา8ครับ แถวรามอินทรา
รบกวนนำมาคืนผมหน่อยได้ไหมครับ
แต่ผมติดลูกค้าครับ
เอางี้ ผมออกค่ารถให้ แถมค่าเสียเวลาให้อีก500รบกวนหน่อยผมต้องรีบใช้ทำงานจริงๆ
ก็ได้ครับ
พี่ตี ไอเด็กเนี่ยมันเอาโทรศัพท์ผมไป แล้วยังมาถ่ายเงินผมอีก นี่ขนาดอยู่ในร้าน มันยังกล้ามาทำร้ายผมเลยพี่
ทำไมพี่พูดแบบนี้ล่ะ ผมอุตส่าห์มีน้ำใจเอาโทรศัพท์มาส่งคืนให้พี่ แต่พี่มาหาว่าผมมาไถเงินพี่
เงียบได้แล้ว เอาเงินนี้ไป จูเนียร์ เอาโทรศัพท์มาให้พี่ บอกให้ออกมาไง โทรศัพท์เครื่องนี้ใช่ไหมที่น้องเก็บได้
ใช่ครับ
น้องเก็บมาจากไหน ก็ไปวางไว้ที่เดิม พี่ต้องขอโทษที่ทำให้น้องเสียเวลาและขอบใจน้องมาก
ขอบคุณครับ
อ๋อ ถ้ามันจะหายก็ให้มันหายไป ไปได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ตีโทรศัพท์นี้ราคาตั้ง
เงียบไปเลยมึง การที่น้องเขาเอาโทรศัพท์มาคืนให้มึง มันก็เป็นเรื่องโชคดี น้องเขาเลือกที่จะไม่เอามาคืนให้มึงก็ได้ แต่นี่เขาอุตส่าห์มีน้ำใจเอามาคืนให้ แต่มึงกลับทำกับเขาแบบนี้ ถ้าสังคมมีแต่คนแบบมึง คนดีคงหมดไป
พี่ตีผมผิดไปแล้วผมขอโทรศัพท์คืนเถอะนะ
มึงอยากได้ ก็ตามไปเอาเอง ไปกัน
คลิปได้จบลงแล้วนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับและถ้าได้ข้อคิดอะไรคอมเมนต์มาบอกพวกเราด้วยนะครับ